ขอเสียงตบมือหน่อยให้กับน้องเตยพงษ์พันธ์หน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ ผมชื่อหลามเตยนะครับ พงษ์พันธ์แพรเพชรนะครับ มารู้จักธุรกิจนี้ได้จากคนรู้จักครับก็คือคุณเบนซ์ PORNSAWAN ตั้งสืบวงศ์นะครับ แล้วก็เพื่อนสนิทนะครับ คุณท่านโอ๊ตนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ <laughs> background ครับเป็นช่างภาพครับนิตยสารหลายแห่งครับ รวมถึง In-Flight Magazine ของนกแอร์นะครับที่ผมเลือกอาชีพช่างภาพไม่ใช่ว่าผมไม่รู้จะทำอะไรครับ แต่ผมเลือกเพราะผมรักที่จะเป็นช่างภาพ แต่ผมเรียนบริหารนะครับ แต่ผมเลือกที่จะทำในสิ่งที่ผมต้องการ แล้วผมก็ตัดสินใจใช้งานที่ผมรักเนี่ยครับเลี้ยงดูชีวิตผม สุดท้ายผมรักมันมากครับ แต่มันไม่ค่อยรักผมเท่าไหร่ มันให้รายได้ที่ผมไม่สามารถดูแล ผมดูแลได้แค่ตัวเองครับ งานที่ผมรักอาจจะรักผมครับ แต่ว่า งานที่ผมรักไม่ได้รักคนครอบครัวผมแล้วก็คนรอบข้างผม ผมเลยมาเจอโอกาสครับ มาเจองานที่ไม่ได้น่ารักเท่าไหร่ มีแต่คนเห็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ มันเพ้อเจ้อ มันหลอกลวงขายฝัน ผมก็ ลองดูครับ เพราะว่าผมเห็นคนสำเร็จอยู่ตรงหน้า มันก็ไม่มีเหตุผลอื่นครับ ถ้าเขาทำได้เราจะทำไม่ได้ ผมเข้ามาด้วยความไม่รู้ครับ ทำตามที่เขาบอกครับ ในใจไม่เชื่อนะว่ามันได้จริง แต่ทำไปทำมาเงินมันเข้าจริงว่ะ มีเหนื่อยมีท้อครับ มีเหงาครับ มีไม่เข้าใจครับ แต่เบนก็บอกว่าเตยอยากสำเร็จใช่ไหม ออฟฟิศครับ working group ครับ ออฟฟิศครับ working group ครับ ออฟฟิศ working group ถ้าอยากสำเร็จแค่นี้ครับ ถ้ามันเวลาที่คุณ ไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมครับ เข้าออฟฟิศครับ เวลาที่คุณไม่รู้จะเหนื่อยเพื่ออะไรใช่ไหมครับ working group ครับ แล้วก็ทำแบบที่เขาบอกครับ แค่ทำตามนั้นไม่ต้องคิดเอง ทำไปเรื่อยๆครับ ทำมันมากขึ้นมากขึ้น มีคนเข้ามาหาเราเยอะขึ้น ทำงานกับเราด้วยกันทีมเราเริ่มใหญ่ขึ้น ทีมเราเริ่มโตขึ้น มีทั้งเข้าใจไม่เข้าใจกันบ้าง แต่ด้วยความรักที่เรามีครับ เรารู้จักคำว่าเสียสละ เราถึงมาอยู่จุดนี้ เขามีคำพูดหนึ่งที่ผมชอบมากๆครับเขาบอกว่า จงเป็น ลูกทีมที่ที่ปรึกษาภูมิใจ จงเป็นที่ปรึกษาที่ลูกทีมภูมิใจ จงเป็นเพื่อนที่ช่วยเพื่อนครับ สุดท้ายขอขอบคุณนะ ขอบคุณคุณเบนซ์ PORNSAWAN ครับ ที่แนะนำผมมานะฮะ คุณท่านโอ๊ตครับ อาจจะเป็นตัวละครลับนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้รู้จัก ทีมงานครับพี่แฟรงค์พี่ตาล ที่คอยดูแลผมซึ่งเขาไม่ได้มีส่วนกับรายได้ผมแม้แต่บาทเดียวแต่เขาก็ช่วยผมขอบคุณพี่มากๆครับ นี่มันพิสูจน์ให้เห็นว่า เราอยู่ด้วยกันด้วยใจครับ ขอบคุณแท็บทีมครับขอบคุณพี่ต้อมวงศกรขอบคุณน้าบ๊อบน้าตู่ขอบคุณเฮียน็อตขอบคุณพี่แป้งครับ ขอบคุณระบบแว็กกรุ๊ปครับ ขอบคุณ เจ โอ บี ครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนที่เสียสละ ขอบคุณส่วนกลาง ที่ถ้าไม่มีพวกคุณเราก็ไม่มาถึงจุดนี้เหมือนกัน และสำหรับทุกคนนะครับที่อาจจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรเอ้ยเตยมันเข้าใจขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วงสุดท้ายครับพลาดไม่ได้ฮะ ระบบอินเทอร์เน็ตหลังจากนี้ครับขอให้คุณตั้งใจฟังเพราะมันเปลี่ยนชีวิตผมมาแล้ว และมันอาจเปลี่ยนชีวิตคุณ ขอบคุณรายได้เดือนที่ผ่านมาครับมากกว่า หนึ่งแสนบาทขอบคุณครับ